โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม เอส พี เค หรือว่านัก YouTube โนหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมสาวถ้ำนะ กับค่าย พี จี นะครับ กับกลุ่ม Lucky All Time เช่นเคยนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time คลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผม มางบมาที่ สามสิบ เค เดี๋ยวผมปั่นไป สี่ร้อย auto ไปพัน spin นะครับ ตามสูตรเก่าสูตรเดิมเราเลยนะครับ วันนี้เอากำไรสักประมาณเกือบเท่านึงหรือเท่านึงก็ได้นะวันนี้นะ ขอเอาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเล่นเกมกิเลนมานะครับ ตอนแรกอะกำไรเท่านึงแล้วผมไม่หยุดเว้ย นี่สรุปเสียคืนหมด โคตรจะเซ็งนะครับ รักษาอันนั้นตัวเองไว้ไม่ได้ไง รักษาแบบก็เรียกว่าอะไรวะ เป้าหมายอะ คือผมจะบอกเลยนะครับ พื้นฐานของการเล่นสล็อต ตั้งเป้าหมายว่าเราจะเอาเท่าไหร่ ถ้าได้แล้วหยุด ถึงแล้วหยุด สมมุติเอากำไรเท่านึงเราเติมมาสามหมื่น เราถึงหกหมื่นปุ๊บเราหยุดเลยอะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ยได้ชัวร์ แต่ถ้าอุ้ยต่ออีกสักหน่อยวะ มันจะมีโอกาสได้โอกาสเสียนะครับ ถ้าเราเสียไปปุ๊บเราจะยิ่งหัวร้อนเว้ย <laughs> ผมเจอมานักต่อนักละ เพราะว่าผมก็เป็นนะครับผมบางทีมันห้ามตัวเองไม่ได้ไง โลภไงนะครับ แต่ทางที่ดีอ่ะ ใครที่เล่น safe safe หน่อยนะครับ หรือว่าใครที่อยากผาดโผนก็แล้วแต่นะ ถ้าใครเล่น safe เขาก็จะได้ตามเป้าแล้วเขาก็จะเลิก แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างงี้ เติมมาใหม่เล่นเกมอื่นอะไรอย่างงี้นะครับ ถอนเอาเงินไว้ก่อน อุ้ยเคดอกนี้ บึ้มบัมซัมเบ้ โอ้โห หน้าม่วงอ่ะเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวบางทีผมก็เข้าใจแหละ บางทีไอ้เหี้ย ดวงกำลังขึ้นอ่ะ มือมันกำลังขึ้นอ่ะ จังหวะนั้นก็ใส่เต็มที่ โอ้โห ถ้าได้ก็ถือว่าได้ต่อ ถือว่าได้เยอะกว่าเดิม ถือว่าเยี่ยมนะครับ แต่ว่าถ้าเสียนี่แม่งก็ โอ้โห แทบร้องไห้ <laughs> แทบร้องไห้อะบอกเลย ก็เลยจะมาตามทุนเกมสาวถ้ำคืนแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นสาวถ้ำเลย มาโหมดเทอร์โบ ใส่ในตัดให้ยับ <coughs> ขอกำไรสักสองสามหมื่นแล้วกัน กำไรเท่านึงนะครับ ถ้ามันยากไปก็เอากำไรแค่สองหมื่นก็พอนะ <coughs> สวยครับพี่ชาย เจช่องแรก อุ้ยหน้าชมพูเวลกูดแจ่ม แจ่มแมวเลยเพื่อน มีอีกเปล่า ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะ <laughs> ขาดทุนอยู่ประมาณ เกือบหมื่น ประมาณแปดเก้าพันตอนนี้ เอาดีหน้าเขียว บันไล บันไลแล้ว อย่างเงี้ย เอาดี เอาดี มีไหลสิบต่อครับ วิได้ลุ้นฟรีเกมว่ะ วายลงช่องสอง ไม่งั้นก็หน้าเขียวก็ได้เพื่อน ปึ๊บ โอเค วายลง ลุ้นต่ออีกรอบครับ ลงเถอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่ลงครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ โอเค แต่ว่าเรายังขึ้นมาเท่าทุน ถือว่าดีครับ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ สามพัน นะ กำไรว่า อุ้ย เชี่ย เอาว่ะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ คอมโบแตกนอกนี่ชอบเหลือเกินเพื่อนเอ้ย หน้าทอง คือบางทีอะ เราไม่ต้องง้อฟรีเกมก็ได้เว้ย ขอแค่แตกนอกบ่อยๆ แค่นั้นจบเลย เฮ้ย สืบ โอ้โห เพื่อน เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆดิ เอาดีๆดิ เจยองสามเพื่อน อุ้ย บึ้มบั้มซัมเบ้ดิ อุ้ย บึ้มบั้มซัมเบ้ดี อุ้ย เอาดิ ไหลต่อปะเนี่ย โอ้โห หน้าฝาขาดช่องแรกไอ้เหี้ย โคตรเยอะเลย กำไรห้าพันครับตอนนี้ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มา แปดร้อย สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมครั้งแรกผมฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะ และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทำคลิปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ อย่าเอาไปดราม่ากันนะ เจ๊งสอง โอ้โห ลุ้นยากเลยช่วงนี้ ยังไม่ขาดทุนว่ะ ยังเรื่อยๆว่ะ แต่กำลังจะลงไปขาดทุนเหมือนเดิมแล้ว พี่ชาย ไอ้ฟาด คิว ไอเค โคตรเยอะ <coughs> คอมโบเคนี่เป็นคอมโบที่เข้าบ่อยมากเลยนะ เกมสาวถ้ำเนี่ย ผมสังเกตอะ เคแม่งเต็มแผงบ่อยมากนะครับ แต่สัญลักษณ์อื่นอะไม่ค่อยเห็นเลย พวก A พวก J พวกอะไรเงี้ย ส่วนมากจะ K เต็มแผงอะไรเงี้ย ที่เล่นเจอบ่อยๆนะครับ อืม ดอกนี้ อืม หน้าม่วง เออ คอมโบ J มี มีอีกเปล่า ยังขาดทุนอยู่พันหนึ่ง เอาสักดอกดิเพื่อน ขอสักฟรีเหอะ ไอ้เหี้ยกูปั่นมา จะร้อยห้าสิบหมุนอยู่แล้วเนี่ย ฟรีเกมยังไม่มาได้ลุ้นเลยเนี่ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบใกล้เคียงอ่ะ มีให้ลุ้นแบบตกอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย สวยครับ สิบต่อดีอย่างเงี้ย สวยครับ เอช่องแรกมา โอ้โห ช่องเหลือตั้งเยอะ สิบแม่งลงเป็นแถวเลย อุ้ย เอาว่ะ สามช่องก็เสียวได้เพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไอเวน เวนของกรรมเลยอย่างงี้ คุณหลอกดาวนี่หว่า อุ้ย ช่องเหลือโคตรเยอะ อย่างนี้ต้อง จัดแล้วลาไปเลยกูด โอ้โห กว่าจะเข้าไอ้สัส ได้ลุ้นหลายรอบมากเลยนะ สิบฟิลิปปินส์ครับมา ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะ โอ้โห หน้าเขียวช่องแรก พลาดได้ไงวะ คูณหก อีกเจ็ดหมุน โอ้จะได้อะไรไหมเนี่ย ยังขาดทุนอยู่เลยเนี่ย อุ๊ย เคต่องามๆเลยเพื่อน งามๆเลยถวายพานอย่างเงี้ย เรียกว่าถวายพานให้ อีกหกหมุนคูณสิบสอง ยังขาดทุนอยู่ตอนนี้ จึ๊บ สวย อุ๊ย หน้าแดงครับ หน้าแดงบึ้ม อุ้ย ไอเชี่ย หน้าฟ้า หน้าฟ้า โอ้โห เต็มเลยข้างหลังอะ สงสัย free game นี้เป็น free game สุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วแหละ ถ้า free game นี้ไม่แตกก็ไม่เล่นแล้ว รู้สึกว่าฝืดๆเหมือนกันนะ สาวถ้ำนะครับ กำไรตอนนี้ เจ็ดพัน เอาอีกดี เจ็ดพัน จะพออะไรวะ พี่ชาย สวยครับ โอ้โห อีกสองหมุน คูณยี่สิบ สวยไปอีกดี เก้าพันหก ไอ้ซอส ขึ้นห้าหมื่นละ ยึบ โอ้โห เยอะ ดอกสุดท้ายทำไมมันต้องชอบวืดด้วยวะ สองหมื่นเก้า ครับเว้ย ถือว่า comeback ได้สวยนะ จากขาดทุนขึ้นมากำไร อุ้ย ถือว่าดีนะครับ กำไรประมาณ สองหมื่นเอ็ด นะครับ พอเลิก ไม่เอาละ <laughs> ดูมันฝืดๆยังไงไม่รู้เกมสาวทำวันนี้นะ โอเคก็ถือว่าได้ทุนคืนนะ โอเคครับ ก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ หรืออยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะ คลิกที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ